มีลำต้นก้านใบตรงไม่ย้วยได้รูปทรงเป็นพุ่มเป็นกอสวยงามมากๆเลยค่ะทำง่ายๆด้วยต้นทุน0
แบบ
บาทค่ะ
ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับแอดมินช่องคุณต้นไอทีเวลา 17.30 น.เช่นเดิมค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่แอดมินจะนำเทคนิคและสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ บอนสีกระถางนี้น้องมีชื่อว่าบอนสีมัคควานลังสรรค์ค่ะ บอนสีมัคควานลังสรรค์เป็นบอนสีกระถางหนึ่งในสวนคุณต้นไอทีที่มีการกัดสีสวยใบดกไม่ทิ้งใบง่าย สวยงามเป็นพุ่มเป็นกอค่ะ หลายคลิปวิดีโอที่ผ่านมาแอดมินนำเสนอวิธีการแก้ปัญหาบอนสีที่มีลำต้นก้านใบสูงย้วยไม่ได้รูปทรง มาแชร์มากมายหลายวิธีด้วยกัน ทุกท่านจะเห็นว่าบอนสีมัคควานลังสรรค์กระถางนี้ก็เช่นกัน ด้วยที่น้องมีใบดกไม่ทิ้งใบง่าย จึงจำเป็นจะต้องใช้ไม้ค้ำเยอะมากๆเลยค่ะสำหรับการค้ำกิ่งก้านใบเอาไว้ ซึ่งมันเป็นสาเหตุหนึ่งที่แอดมินเวลาถ่ายรูปหรือมองไปแล้วเกิดมีความรู้สึกว่ามันไม่สวยงามเท่าที่ควรค่ะ แอดมินเลยพยายามทดลองปรับปรุงวิธีการแก้ไขปัญหาบอนสีที่มีลำต้นก้านใบสูงย้วยไม่ได้รูปทรงแบบทำง่ายๆด้วยต้นทุน0 บาทค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาเสียเงินไปซื้อไม้ค้ำให้เสียเงินทองค่ะ เทคนิคที่แอดมินจะกล่าวต่อไปนี้ทำแล้วทำให้บอนสีมีลำต้นก้านใบตรงไม่ย้วยได้รูปทรงเป็นพุ่มเป็นกอสวยงามมากๆเลยค่ะ ไปค่ะ เราไปรับชมวิธีการทำพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มจากนำขวดน้ำแบบใสมาตัดหัวตัดท้ายแบบนี้ค่ะ ต่อจากนั้นใช้ไฟแช็กลบคมส่วนที่เราตัดออกค่ะ การลบคมของขวดน้ำเพื่อป้องกันลำต้นก้านใบ และส่วนอื่นๆของบอนสีไม่ให้ช้ำหรือเป็นแผล ช่วยรักษาให้บอนสีมีลำต้นก้านใบที่สวยงามอยู่เสมอค่ะ จากนั้นทำการผ่ากลางขวดน้ำใสทำตามคลิปได้เลยค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกางขวดน้ำใสออกทำการห่อหุ้มลำต้นก้านใบบอนสีมัคควานรังสรรค์ได้เลยค่ะ นี่เป็นวิธีการใช้ขวดน้ำใสแทนไม้ค้ำบอนสีแบบง่ายๆด้วยอุปกรณ์ที่เหลือใช้ค่ะ จากรายละเอียดทั้งหมดในคลิปจะเห็นว่าเทคนิคในการนำขวดน้ำแบบใส มาทำเป็นไม้ค้ำบอนสี เป็นการนำวัสดุที่เหลือใช้มาทำประโยชน์ใช้แทนไม้ค้ำแบบง่ายๆ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยค่ะ แอดมินนำถังขยะที่ไม่ได้ใช้แล้วมาเจาะรูใส่กระถางบอนสีเข้าไป เพื่อเพิ่มสีสันให้กับบอนสีมัฆวานรังสรรค์ด้วยค่ะ หากท่านใดมีขวดหรือวัสดุอื่นๆที่เหลือใช้ลองนำมาประยุกต์ทำดูค่ะ นอกจากเราจะทำให้บอนสีและต้นไม้ของเราสวยงามแล้ว ยังช่วยให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในการปลูกต้นไม้และบอนสี รวมถึงจะทำให้บริเวณและสถานที่ต่างๆ ก็จะไม่สกปรกไปด้วยสิ่งที่เหลือใช้แล้วนำไปทิ้งค่ะ แอดมินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับผู้ที่มีใจรักการปลูกทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปดีๆ มีสาระทางช่องคุณต้นไอที channel ค่ะ ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นไอทีบอนสีด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ หากท่านใดมีคำถาม คอมเมนต์ใต้คลิปหรือจะเข้าไปพูดคุยกันในเพจคุณต้นไอทีบอนสีได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกต้นไม้ทุกชนิด เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ